ก็อีกหนึ่งหน้างานวันนี้นะครับ ที่บ้านบกตำบลโนนพึ่งอำเภอวารินชำราบนะครับ ทีมงานกำลังเซตอุปกรณ์ฝั่งนู้นนะครับ เป็น Handuro หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ใช้ สี่ แผงนะครับ ไปดูด้วยกันเลย บ่อบาดาล ห้านิ้ว สิบสอง เมตรนะครับ น้ำเอื้อมถึง อยู่ตื้นมาก งานนี้เราใช้แผ่นโมโน สี่ร้อยสิบ วัตต์นะครับ อยู่ที่จำนวน สี่ แผ่นนะครับ เพราะว่าอยากได้น้ำแรงๆนะครับ ถึงน้ำจะเยอะแต่ก็อยากให้ขึ้นปากท่อแรงๆนะครับ ก็เลยจัดพันร้อยสี่แผงมาเลยนะครับ ตัวแผ่น โมโนนะครับ โมโน half cut cell สวยๆนะครับ สี่ร้อยสิบ วัตต์แผงคุณภาพนะครับ บรรยากาศเขียวขจีนะครับ น้ำก็มีเยอะนะครับ แต่ว่าเราก็เตรียมการไว้นะครับ เดี๋ยวฝนทิ้งช่วงนะครับ ตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นใบพัดสแตนเลสนะครับ ใบพัดสแตนเลส พันหนึ่งร้อยนะครับ สี่ นี่ครับ สี่ ดี ซี หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ Handuro นะครับ สองนิ้ว สิบห้า คิว นะครับ ก็มันเป็นที่นี่เป็นงานบ่อทรายนะครับ บ่อทรายก็เลยเลือกเป็นใบพัดสแตนเลสมาลงนะครับ ลงไปแล้วนะครับ ลงแค่สองท่อนนะครับ สองนิ้ว ลงปั๊มไป แปดเมตร ดูน้ำกันเลยนะครับ เป็นไงนะครับ น้ำแรงมากนะครับนี่แต่ก็เป็นทรายนะครับ เป็นบ่อทราย ก็เป็นน้ำทรายนะครับ มีทรายออกมาเยอะเลยนะ ครับ นี่ขนาดลงหินกรวดลงอะไรไป พอสมควรนะครับ แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องสูบไล่ก่อนนะครับ แน่นๆ ตัวบ่อบาดาลนะครับ ก็ออกแรงนะครับ สองนิ้วนี่พุ่งประมาณนี้นะครับ มาชมเบิงมาชมเบิง
อ๋อข้างเดียวบ่
ท่านได้ต่อว่าวให้
อ๋อ
ล่องก่อน
อ๋อ ก็เห็น เห็นมันว่าหายออกสองข้างเลยผมว่า
แม่นครับ
ขา ข้างนั้นนั่งก็ข้าง
เดี๋ยว ล่องแล้วเดี๋ยวเอาว่าวใส่ไปให้ ใส่ยังหลายอยู่เปิดทีม
โอ้ยเขาก็จ่อแล้วว่านเนาะ จ่อแล้ว
<laughs> เปิดทีมก่อน
<coughs> นี่แผงควบคุมปิดเปิดได้บ่
แม่น มีเบรกเกอร์เปิดปิดได้ครับ
เออปิดเปิดปิดได้แล้วก็
มีกุญแจ
เวลาเขาตัดอันนี้ได้บ่แบตเตอรี่แบตหยังมีตัวพ่วงบ่บ่
ตัว ตัวนั้นตัวนั้นบ่บ่มีครับตัวนั้นจังเพิ่มเอาที่หลัง
บ่มีแม่นบ่ อ๋อแล้วว่าถามเนี่ยมีแบบตัดแสงไฟมีแบตเตอรี่บ่ปัญหา สมมุติว่าเขาอยาก ใส่แม่
ครับก็เฮ็ดได้ครับเราก็เพิ่มเครื่องเอา
กลางคืนเนาะแม่นบ่ล่ะเขาก็เอาแบตเตอรี่มาเขาก็เสียบตรงใส่
แม่น ได้เลยคือกัน
ตอนแรกก็ถามเพิ่น ว่าห้วยบู โอ้แต่วันนั้นมีแต่สาย
อันนี้จะใส่
แกมันสิใส น้ำยามนี่มันใสยากอยู่หรอก
ครับ
เพราะว่า
มันไหลลงเรื่อย
แม่นมันก็ดูด
แม่นฝนมันลง
เพราะว่ามันไหลดีมันก็คุณลงนี่ก็ลงนี่คุณ
อันนี้ใส่วาล์ว สามทางนะครับเป็นบอลวาล์ว พี วี ซี สองนิ้วนะครับ แยกสองบ่อนะครับซ้ายขวา ลงทางนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ลงทางนู้น เปิดเช็คน้ำอีกทีนึงนะครับหลังจากเราเก็บงาน วันวาล์วนะครับ สามทางนะครับงานตู้งานสายไฟนะครับ ก็แรงดีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าทรายยังไม่หมดนะครับต้องใช้เวลา น่าจะหลายวันอยู่นะครับเพราะว่าเป็นบ่อเจาะใหม่เลย แต่น้ำนี้ไม่มีปัญหานะครับเรื่องขาดนี้ไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่าน้ำอยู่ ไม่ลึกนะครับน้ำดีมาก ช่วงหน้าฝนนะครับตู้ control นะครับตู้ control ก็ระวังเรื่องมดนะครับ ต้องหมั่นดูแลนะครับเป็นสเปรย์ฉีดเรื่อยๆนะครับ กันมดกัน จิ้งจกนะครับ ตัวแผ่นก็ใช้น้ำทำความสะอาดนะครับเช็ด ให้ใสนะครับเพื่อจะได้ไฟ เต็มที่นะครับ
ถูกแล้ว
น้ำก็เริ่มใสขึ้นเยอะนะครับ ใสขึ้นเยอะแล้วนะครับ แต่ยังไม่ใสปิ๊งนะครับ ก็ใสแบบมีทรายนิดๆ ก็เรียบร้อยนะครับ หน้างานไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ราบรื่น อ่า เนี่ยครับ ขวดที่เทลงนะครับ เป็นบ่อทราย แผงก็โมโน สี่ร้อยสิบ วัตต์นะครับ จำนวน สี่ แผง ตู้ control ก็ติดสติกเกอร์โค้ดวันติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ข้อระวังมดนะครับ ในตู้ control มันเช็คนะครับ งานปูนก็ เทเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย แผงก็ยึดครบทุกจุดนะครับ หน้าแผงก็ ใสสวยนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังล้างอุปกรณ์กันนะครับ กับเบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ งานติดตั้งคุณภาพนะครับ แผงมาตรฐาน ก็ทักทายสอบถามกันได้นะครับ